โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาวันนี้ถึงวันส่งการบ้านอาจารย์แล้วจ้านักเรียนถ้านักเรียนไม่ส่งการบ้านอาจารย์จะเอาไม้ตีตูดแบบนี้เลยนะอาจารย์จะตีแบบนี้นี่เนี่ยอาจารย์จะตีแบบนี้อืมฟาดฟาดฟาดลงนี่นี่เนี่ยอาจารย์ไปเรียนวัดเส้าหลินมาเนี่ยเห็นไหมอาจารย์หัวโล้นเลยเนี่ยเห็นไหมผมเหลือเส้นเดียวเนี่ยถ้านักเรียนไม่ส่งการบ้านอาจารย์จะตีตีตีตูดเลยนะอาจารย์จะตีเลยเอาล่ะต่อไปเด็กชายข้าวโพดมาส่งการบ้านอาจารย์เลยเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจให้นะอาจารย์เริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย
ได้ครับอาจารย์ผมทำเสร็จแล้วครับนี่ครับอาจารย์โอ้ยมาแล้วครับนี่ครับการบ้านผมเพิ่งทำเลยโอ้คนเหนื่อยเลยครับ
อาผ่านจ้าโอ้เสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้เก่งมากเลยเด็กชายข้าวโพดทำการบ้านเสร็จหมดเลยอ่าต่อไปก็เด็กชายทองรีบมาส่งการบ้านซะไม่งั้นฉันจะตีตูดนะ
ครับอาจารย์รอแป๊บหนึ่งครับอุ้ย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 ห้องเรียนทำไมมันแคบอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ครับผมส่งการบ้านแล้วครับโอ้ยจะเป็นลมโอ้เกือบไม่ทันโอ้
เก่งมากเลยจ้านักเรียนโอ้โหการบ้านทำเสร็จหมดเลยนะเนี่ยถึงจะลายมือช่วยไปหน่อยก็เถอะ <laughs> ได้ได้ได้อาจารย์ให้ผ่าน <laughs> เอาละนะต่อไปก็เด็กชายแอปเปิลแล้วนะรีบมาส่งการบ้านเร็วๆเดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปกินข้าวครับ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 อาจารย์เอาแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งครับอาจารย์ผมลุกไม่รอดครับเอาแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์โอ้นี่นี่ครับผมเพิ่งขี้มาครับอาจารย์เอาแป๊บหนึ่งครับอืมมาแล้วโอ้ยวิกผมหลุดออกไม่ได้แล้วอย่างงี้เอาต้องค่อยๆลุกโอ้ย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 เอวหักโอ้อาจารย์ครับมาส่งการบ้านแล้วครับไหนอาจารย์ขอดูการบ้านหน่อยสิอย่าลงไปข้างหลังสิอาจารย์ก็จะดูไม่ได้นะอาจารย์เย็นๆนะครับอาจารย์ผมจะเอาการบ้านให้ดูนะครับนี่ครับอาจารย์ครับการบ้านของผมเอาการบ้านของเธอยังไม่เสร็จนี่นะแต่เธอก็มีความกล้าที่จะมาส่งฉันดีมากเลยตีไปโป้งหนึ่งเอารีบไปทำการบ้านให้เสร็จนะแล้วนะต่อไปก็เด็กชายบักแตงโม
โอ้ยใจเย็นครับอาจารย์โอ้ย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 
ขออีกห้านาทีครับแม่ บักบักบักแตงโม ครับครับครับอาจารย์โอ้ยตกใจหมดเลยอาจารย์เธอทำการบ้านเสร็จหรือยังอาจารย์ขอดูหน่อยได้ไหมบักแตงโมครูจะได้ตรวจเธอจะได้ไปกินข้าวครูก็จะได้ไปกินข้าวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอาจารย์ไหนค้นดูซิเอ้ยไม่ไม่ไม่มีครับอาจารย์ผมไม่ได้เอาการบ้านมาครับอาจารย์งั้นแบมือมาซะอาจารย์จะตีนี่ตีหน่อยขอตีหน่อยอืมตีหน่อยไม่ตีมือแล้วตีอกแล้วกัน
โอ้ยอาจารย์ทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
<laughs> เอาเธอต้องส่งการบ้านอาจารย์นะไม่งั้นอาจารย์จะตีแบบนี้อีกเข้าใจไหมนี่นักเรียนตีเข้าไปอีกนี่ต้องเบิ้ลเบิ้ลเธอไม่ส่งการบ้านฉันหลายวันหลายเดือนแล้วนะเธอรู้ไหมเนี่ยจนเธอจะขึ้นมสองแล้วนะเนี่ยรู้ไหมนะครับอาจารย์ผมเป็นเด็กเกเรเฮ้ยเดี๋ยวนักเรียนนักเรียนจะไปไหนอะมาให้อาจารย์ตีก่อนหน่อยแน่มาหนีอาจารย์อย่างนั้นเหรออาจารย์ไม่ปล่อยให้หนีไปหรอกนะอาจารย์จะตีแบบนี้เลยถ้าอาจารย์เจอหนีนี่เคียนตีอย่างนี้เลยอะไรนะรอรออยู่เนี่ยเอ้ยเอ้ยนักเรียนมันไปไหนเนี่ยหายไปไหนเนี่ยไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ยโถ่เอ้ยโอ้โดดเรียนแบบนี้เวลาออกเถอะเฮ้ยอาจารย์ไม่เห็นว่า
โอ้ยพอได้แล้วอาจารย์โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอโทษ
<laughs> ฉันรอดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อาจารย์โคตรโง่เลยไม่เห็นฉันจะจะโดดเรียนแบบนี้ตลอดไป <laughs> แล้วอาจารย์ก็จะจับฉันไม่ได้จนฉันจบม หกแน่ๆ <laughs> จะจะโดดเรียนแบบนี้แหละสนุก
โดดเรียนร้อยครั้ง
โถเอ้ยนักเรียนหายไปไหนเนี่ยการบ้านยังไม่ส่งอาจารย์ครั้งที่พันร้อยแล้วเนี่ยโถเอ้ยถ้าไม่ส่งการบ้านครั้งนี้อาจารย์ตีจริงแน่โมโหแล้วไอ้นักเรียนโอ้ยไม่ส่งการบ้านอาจารย์สักทีอาจารย์ขึ้นแล้วเนี่ยอาจารย์จะตกงานอยู่แล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ยไม่ส่งการบ้านอาจารย์ไม่มีผลงาน <laughs> อาจารย์ไปแล้ว <laughs> อาจารย์ไม่เจอสักทีฉันก็ซ่อนอยู่ที่เดิมนี่ไง <laughs> ฉันว่าแล้วฉันต้องขึ้นม หกมาได้โหเหลือเชื่อมากเลยนะเนี่ยฉันขึ้นม หกได้ยังไงเนี่ยโอ้โหฉันงงมากเลยผ่านทั้งม สี่ม ห้า ม หกโอ้โหรอดมาได้
เฮ้เซนฉันขอดูพลังของนายหน่อยได้ไหมเห็นว่านายมีพลังจิตด้วยฉันอยากจะเห็นมากเลยพลังจิตที่นายสู้กับคาร่าแล้วก็ฟริกเนี่ยขอดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยอยากเห็นมากเลยได้เลยเพื่อนเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดูเองนะพลังจิตนี่มันต้องใช้พลังอย่างมากเลยมันต้องใช้พลังแห่งดวงตาของฉันก็คือพลังตาสีฟ้านั่นเองเดี๋ยวนายจับตาดูให้ดีๆแล้วกันนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวหาคนแถวนี้ก่อนจะจะได้แกล้งมัน <laughs> เอาละนะแกล้งไอ้ตัวนี้แล้วกัน
Banana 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 เอา banana
พลังจิตของฉันโอ้โหโอ้โหโยกย้ายโยกย้ายโอ้โห <laughs> เห็นไหมได้กล้วยมาอันหนึ่งเลยเอาแล้วนั่นเป็นใครกันนะโอ้โหตัวสีฟ้าเลยเหมือนฉันเลยนั่นเป็นตัวอะไรกันเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยสูงมาก
พูดมาแบบเหม็นน่ะ
โอ้ my god
ตายซะตายตายแบบ
ไม่เซนจะปกป้องนายเองตายซะนี่นี่นี่กระสุนกระสุนนิ้วเอาไปกินซะกระสุนนิ้วแพ้ไปตัวเอง
ตายหมด บุกขยี้บุกขยี้ เฮ้ยแอปเปิ้ลฉันขอเงินหน่อยได้ไหมสักยี่สิบบาทแล้วถ้าแกไม่ให้ฉันจะจัดการแก เอามายี่สิบบาท
ไอ้ยาวันนี้ว่าเอามาแค่ยี่สิบบาทพอดีเลยทำไงดีอะ
แกยืนอยู่ตรงนี้แหละถ้าแกไม่ให้ฉันฉันจะต่อยแกซะนี่ฉันจะต่อยแบบนี้นี่เอาเงินมาซะไอ้เปิ้ลเอามา
เจ็บเจ็บ
ฉันจะกินแกแทนแล้วกันถ้าแกไม่ให้เงินจะไปซื้อหนม
ไอ้ยานี่จะกินอ้วเลยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้วไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีง่ายๆหรอกเดี๋ยวอ้วขอดูหน่อยสิเออเงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหนอ้าวนี่ไงเจอแล้วยี่สิบบาทเอาไปเลยแล้วอย่ามายุ่งกับอ้วอีกนะอ้วขอร้องเลยอย่ากินอ้วเลยนะขอร้องอ้วว่าแล้วขอร้องละ
มันจะไปบอกกินได้ยังไงล่ะ
โอ้ ทำไมต้องมาทำอ้วตลอดเลย
ให้ไม่พอกินเว้ยยี่สิบบาทกินขนมก็หมดแล้ว ไม่รู้จะได้กินลูกชิ้นหรือเปล่าแค่ยี่สิบบาทเอง อ้าวสวัสดีไอ้บักแตงโมไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อนไปทำอะไรมาเนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ยฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายความแข็งแกร่งของนายเลย ฉันขอกินแกได้ไหมอ่ะ อยากกินมากเลย
ได้เลยอยากจะกินใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเพื่อนเอาละหนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ยเจ็บมือจังเลยโอ้ยมือมือฉันโอ้โหฉันโดดเรียนร้อยครั้งได้พลังนี้มามันคือพลังอะไรวะเนี่ยโอ้โหงงไปหมดเลยแค่จะหายไฟกับมันเองอ่ะ
โถ่ไอ้บักแตงโมเอ้ย
นี่ปิโก้เรามาทำอะไรที่นี่เหรอฉันงงมากเลยเราจะมาทำอะไรเหรอปิโก้ฉันอยากจะรู้มากเลยนะถือปืนมาทำไมเหรอเพื่อน
ก็ฉันได้ยินมาว่ามันมีสัตว์ประหลาดที่นี่นะสิฉันก็เลยจะมาจัดการมันเนอะ
วันนี้จะมาดูโจโครก
เอาปืนนี่ไปกินซอโกปิโก้โกปิโก้โกปิโก้ยิงไปซอโอโอโอกินไปซอโอยิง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 โอ้ทำไมมันไม่ตายโอ้กระสุนหมดแม็กเลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ดี ไหลลื่นเหมือนปลาก็ฆ่าเนี่ยแหละ ผมงงงงเศษอาหารพวกนี้ขอกินด้วยแล้วกัน
เออตื่นตื่นตื่นเลยเจ้าทองเออไซเรนเฮดมันมาแล้วมันจะกินเราแน่เลยเออบอยเฟนกับปิโก้ตายไปแล้วเออตื่นเร็วเร็วทองเร็วเร็วเร็วตื่นเร็วไม่ต้องห่วงนะหนูน้อยเบนเทนมาช่วยเธอแล้วแต่เบนเทนจะปกป้องเธอเองนะในเวลาแปลงร่างเป็นฮีโร่แล้วสินะในเวลาฮีโร่แปลงร่างเออเบนเทนจริงด้วยมาช่วยผมแล้วเหรอครับใช่แล้วฉันมาแล้วอ๋อฉันคือฮีทบลัสเองฉันจะจัดการมาเองไม่ต้องห่วงนะหนูน้อยอ๋อฉันคือฮีทบลัสอ๋อฮีทบลัสเอาไปกินซะนี่นี่คือไฟฮีทบลัส โอ้นี่หักหลังแกซะนี่เอ้ยดักเลยดักไปเลย โอ้รู้สึกเจ็บมากหรือยังเจ้าสลิดหน้าโง่
โอ้มันตายแล้ว ฉันเป็นฮีโร่ที่โง่เง่าตอนดูท ที่สุดที่ข้าเคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย <laughs> แพ้ไปตัวเองทั้งนั้นเลยฮีโร่ <laughs> ตายซะตายซะ <laughs> ต่อไปก็พวกแกแล้วฉันจะกินพวกแกให้หมดซะ
อย่าทำอะไรพวกเราเลยพวกเราขอร้องเลยอย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำเพื่อนฉันด้วยเอ้ยอย่าทำไปทองเลยนะ
<laughs> ไม่ได้หรอกเพราะตอนที่ข้าหิวมากข้ากินไม่อิ่มนะกินแค่สองคนมันจะไปอิ่มได้ยังไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่แกเป็นใครกันนะเฮ้ยตัวสีเขียวมาเลยนะเนี่ย
อ๋อฉันน่ะเหรอฉันก็เป็นเพื่อนของไอ้สองคนนี้ยังไงล่ะฉันชื่อบักแตงโมยินดีที่ได้รู้จักนะไอ้ไซเรนเฮด
<laughs> วันนี้ข้าอิ่มแล้วโหมีตั้งสามตัวนะ ขอกินหน่อยแล้วกันนะหิวมากเลย
หมัดไม่ส่งการบ้าน เฮ้ยตายอีกแล้วเหรอเนี่ยโหนี่เหรอพลังของการไม่ส่งการบ้านโหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยโหโคตรรุนแรงโคตรแข็งแกร่งไปเลยอ่ะ
เออจบกันเลย พลังบ้าอะไรของมันว่าโดดเรียน
อาจารย์ครับเราเจอตัวบักแตงโมแล้วครับอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์เมื่อกี้ผมเห็นบักแตงโมทำเรื่องไร้สาระอยู่ครับอาจารย์เห็นว่าคอสเพลย์เป็นไซตามะด้วยครับอาจารย์จัดการมาเลยครับอาจารย์
ชิบหายแล้วไง มันเป็นอย่างนี้เองสินะเฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์จัดการมาก่อนแม่ตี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 การบ้านก็ไม่ส่งมาทำเรื่องไร้สาระอีกนี่ตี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 นี่สั่งสอนสั่งสอนตีตัวตีตัวไม่ตีนี่นี่เคียนตีเฮ้ยทีหลังส่งการบ้านด้วยล่ะเฮ้ยใหญ่จะต้องเอาจริงเอาล่ะนักเรียนอาจารย์ขอดูการบ้านที่อาจารย์เพิ่งสั่งไปเมื่อวานหน่อยสิถ้าพวกเธอทำไม่เสร็จแล้วก็อาจารย์จะตีแต่ถ้าพวกเธอทำเสร็จแล้วก็อาจารย์จะไม่ตีนะจ๊ะนักเรียนขอดูหน่อยนะจ๊ะนักเรียนไม่งั้นต้องหันตูดมาถ้าไม่ส่งอ่ะ
โอ้ยอาจารย์อาจารย์ใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยตูดผมโอ้ยโอ้ยอาจารย์อาจารย์ตูดจะขาดโอ้ ย
เอ๊ะใจเย็นๆนะครับอาจารย์ผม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 รีบมาครับอาจารย์อาจารย์สั่งให้เรามาตามหาบักแตงโมจนลืมการบ้านนะครับอาจารย์ขอวิ่งกลับไปเอาได้ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์ผมด้วยครับผมก็ลืมเหมือนกัน
น้อยแน่นักเรียนไม่รักเด็ก
โอ้ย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 
อย่า
อาจารย์
โอ้ย
ตีตี
ครับอาจารย์ครับ
เจ็บเลย
ตีสั่งสอนนี่ไม่ส่งการบ้านอ่ะนี่ตามบักแตงโมไปเลยนี่นี่ตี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 นี่หักคอเลยเฮ้ยไม่ส่งการบ้านไอเด็กนักเรียนพวกนี้ทำไมมันชอบทำแบบนี้กันนะเฮ้ยไม่ยอมทำการบ้านแถมโดดเรียนอีกย่าลาออกแล้วไม่ทำแล้ววะ
ผมโดนหลายครึ่งแล้วครับอาจารย์